ถึงมปลายเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านยองจูนะฮะ
จะมีแค่ห้องต้นๆห้องท้ายๆไม่มี
เขายังเถียงกันอยู่นะครับสองคน
เจ็ดวิแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะก็พบกับสาวบ้านดีนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน
ยองจู
ยองจู ยอง ห่วย
จะกินอยู่แล้วยังไม่รู้เลย
ร้านยองจูนะคะ เป็นร้านอาหารเกาหลีเนอะที่อยู่แถวๆในละแวกของสัตหีบ
สัตหีบ
วันนี้ที่เรามากินที่เนี่ยเพราะว่าเราอ่ะมีถ่ายงานอยู่แถวๆนี้ก็เลยแวะมากินเนาะเดี๋ยวเราจะ
ใช่เหรอวะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะว่า รสชาติอาหารเป็นยังไงบ้าง ก็คือจะมารีวิวร้านเนาะตอนแรกที่เราบอกกันไปว่าอาหารยังไม่มา ก็คือตอนนี้มาเรียบร้อยแล้ว ลองดู อันนี้
มันไม่เหลือเราให้ดูอะไรวะ
อธิบายเป็น <laughs> อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ลองดูแล้วกัน อร่อย
ครับเอาเลยครับ บริการดีครับที่นี่สุดยอด
แต่ว่า ใช่ อร่อย แต่ว่าอันนี้ก็กินแล้ว แต่อันนี้ยังไม่ได้ชิมเพราะอิ่มก่อนไม่ไหวจริงๆ
ข้างไหนไม่ชิม
อันนี้
ไก่อะนะ
ใช่แต่บอมบอกว่าอร่อย
บอกเลยตั้งแต่กินมาตั้งแต่ระยองจนที่เนี่ยที่นี่อร่อยสุด
ก็ อืม ก็คือเอาเป็นว่าร้านนี้ผ่านค่ะ
ไหวไม่ไหวไม่รู้อ่ะดูค้างดีห้อย <laughs> ผ่านว่าตกลงผ่านไหมผ่านไหม
ผ่าน
<laughs> เธออย่ามามองหน้าฉันอย่างนั้น
ไปได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปทำงานกันต่อนะ บ๊ายบาย